สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมรายงานการลาออกนะครับ มาดูกันนะครับ หน้าแรกนะครับเป็นหน้าเมนูนะครับ ก็มีส่วนของฐานข้อมูลและก็ส่วนรายงานการลาออกนะครับ ในชีตด้านล่างนะครับ จะเป็นเมนูนะครับ list เราไปที่หน้า list กันก่อนนะครับ หน้า list นี้คือหน้าที่ใส่ข้อมูลเดิมๆซ้ำๆนะครับ เช่น รหัสแผนก รหัสฝ่ายนะครับ ระดับนะครับ ประเภทสัญชาติคำนำหน้า เพศนะครับ สาเหตุการลาออกนะครับ ประเภทการลาออกตรงปีนะครับ ตรงปีนี้ท่านไม่ต้องไปแก้นะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับ ตรงนี้มันจะขึ้น 2022 ตรงนี้จะเป็น 2023 และตรงนี้จะเป็น 2021 โดยออโต้นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเดือนนะครับ แล้วก็ประเภทนะครับ แล้วก็หมายเหตุนะครับ ท่านก็สามารถใส่หมายเหตุเพิ่มได้นะครับ ถ้าท่านต้องการจะใส่ นะครับ ในหน้า list นี้นะครับ ในชีต list นี้นะครับ มันจะเป็นกล่องข้อความให้ท่านเลือกใส่ข้อมูลในชีตถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปที่เมนูก่อนนะครับ นะครับ หน้า list เมื่อกี้คือกล่องข้อความตรงนี้นะครับ บันทึกข้อมูลพนักงานลาออกนะครับ เราก็ทำการบันทึกข้อมูลได้นะครับ ก็คือ ใส่เลยครับว่าเราจะบันทึกข้อมูลพนักงานที่ลาออกกี่คน เช่น ผมจะบันทึก 3 คน นะครับ เมื่อผมใส่เลข 3 ตรงนี้นะครับ ผมกด enter ได้เลย มันก็จะขึ้นลำดับที่มาให้นะครับ อีกครั้งนะครับ ผมใส่เลข 3 นะครับ กด enter นะครับคำว่าคนแล้วก็ตัวเลขตรงนี้จะขึ้นให้นะครับ ผมก็ใส่รหัสพนักงานที่ลาออกนะครับ ตรงนี้เป็นกล่อง list เห็นไหมครับผมพอคลิกปุ๊บมันจะเป็นกล่อง list กล่องข้อความนะครับ ผมก็เลือก นะครับ เป็นชายเป็นหญิงนะครับ ชื่ออะไร ผมขออนุญาตใช้ชื่อง่ายๆก่อนนะครับ สัญชาตินะครับ สัญชาติอะไร เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตำแหน่งนะครับ สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ประเภทพนักงานนะครับ เป็นรายวันรายเดือนนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ หรือรายเหมานะครับ รายจ้างก็เลือกได้นะครับ เลเวล ถ้าบริษัทของท่านทำเลเวล ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเขาอยู่เลเวลไหน นะครับ ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับ มาจากกล่อง list นะ ระดับนะครับเป็นพนักงานระดับไหนนะครับ อย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็เป็นระดับปฏิบัติงานนะครับ แผนกอะไรนะครับHR บัญชี ผลิตก็เป็น PD นะครับ ไฟล์ นี่ผมใส่เป็น HRD นะครับ ACD และ PDD วันเกิดนะครับวันเกิดพนักงานตรงนี้นะครับใส่เพื่อให้เห็นว่าตอนที่เขาลาออกจากเราเนี่ยเขาลาออกตอนอายุเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมใส่ ตัวนี้ใส่เป็นปีคริสตศักราชนะครับ แบบนี้นะครับวันที่เข้างานวันไหนนะครับ แบบนี้นะครับวันที่ลาออกนะครับก็ใส่เป็นปีคริสตศักราชนะครับเช่นลาออกวันนี้นะครับวันที่12นะครับ ประเภทใบลาออกนะครับเขียนหรือเปล่านะครับเขียนใบลาออกหรือไม่เขียน นะครับ ไม่เขียนนะครับ เขียน เป็นเพราะอะไรปัญหาส่วนตัวนะครับ ถ้าไม่เขียนก็คือลาออกนะครับก็คือขาดงานเกิน3วันนะครับหมายเหตุมีไหมถ้ามีก็ใส่ได้นะครับอันนี้ไม่มีผมไม่ได้ใส่นะ เสร็จแล้วนะครับเรากดที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ กดเก็บข้อมูล นะครับข้อมูลที่เราบันทึกไว้นะครับมันจะมาอยู่ที่หน้า Data EMP ตรงนี้นะครับ มันจะย้ายมาอยู่แบบนี้นะครับผมขอ ตรงนี้เป็นหน้าเก็บข้อมูลถ้าคุณจะลบนะครับ ให้ลบเป็นแถวนะครับให้ลบเป็นแถว แบบนี้เลยถ้าจะลบนะครับ แต่ถ้าจะแก้ไขนะครับแก้ไขในนี้ได้เลย นะครับแก้ไขช่องไหนก็ได้นะครับ คราวนี้ มาดูรายงานพนักงานลาออกบ้าง อันแรกก่อนพนักงานลาออกนะครับเราอยาก รู้นะครับ ก็ไปคลิกตรงนี้นะครับอยากรู้ของเดือนไหน นะครับเช่นผมอยากรู้ของเดือนสิงหา มันก็จะบอกแล้วเมื่อกี้ที่เราบันทึกไว้3คน นะครับขออนุญาตขยายนะครับ โปรแกรมก็จะบอกแล้วว่ามีใครบ้างที่ลาออก นะครับ อายุงานเขาเท่าไหร่นะอายุตัวเขาเท่าไหร่นะครับเขาเป็นพนักงาน รายวันรายเดือน สัญญาจ้างประจำเขียนไม่เขียนสาเหตุการออกเพราะอะไร นะครับ เราสามารถเลือกปีได้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่มี ผมไม่ได้บันทึกไว้ ลองไปดูกรกฎาที่ผมบันทึกไว้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อมูลด้วย ขอสิงหาคมก่อน เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนมาดูด้านข้าง จะมีบอกเลยครับว่าพนักงานลาออกทั้งหมดกี่คน เขียนไม่เขียนกี่คน เป็นชายกี่คน หญิงกี่คน เป็นรายวันรายเดือน เป็นคนไทยหรือต่างด้าวเป็นรายวันรายเดือนนะครับ เป็นแรงงานไทยหรือแรงงานต่างด้าวนะครับ ข้อมูลจะบอกเลย เป็นพนักงานประจำกี่คน เป็นพนักงานทดลองงานกี่คน ช่วงที่ออกเป็นเจนไหนนะครับที่ออก ช่วงอายุ งานอายุคนนะครับ เป็นช่วงอายุเท่าไหร่นะครับที่ออก อายุงานเท่าไหร่ที่ออกนะครับ สาเหตุการลาออกแผนกที่ลาออก จะบอกข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเลื่อนมาอีกนะครับ ก็จะเป็นกราฟ นะครับ กราฟของข้อมูลนะครับที่ท่านเลือกนะครับ สังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้1คน2คนนะครับ แยกเป็นเพศ2คน1คนก็คือ3คนนะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนกลับไปเป็น เดือนกรกฎาคม เรามาดูข้อมูลบ้าง เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นกราฟพวกนี้จะเปลี่ยนไปตามข้อมูลที่เราเลือกนะครับ นี่กราฟรายเดือนนะ ต่อมานะครับกราฟรายปี กราฟรายปีนะครับจะมี2ส่วนนะครับ ก็ท่านสามารถไปเลือกข้อมูลดูได้เลยนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้5ปีเลยนะครับ อย่างเช่น 2021 เนี่ย 13 คน ผมลองเอา 2021 ออกนะครับ กด delete ไปเลยนะครับ ที่ช่อง เห็นไหมครับ ข้อมูลจะไม่มีเลย ผมก็ไปเรียกเข้ามาใหม่ ผมอยากดูเจนอะไรบ้างนะครับ อันนี้มีหมดเลยทุกเจนเลย อันนี้ผมอยากดูแค่ Gen X กับ Gen Y ผมก็ลบ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะบอกแค่ Gen X กับ Gen Y เราสามารถเลือกได้แบบนี้เลยนะครับ นะครับ กราฟพวกนี้จะขยับตามนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ดูรายปีนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบว่าประเภทพนักงานสัญชาติการจ้าง ประเภทการลาออกนะครับ รายเดือนนะครับ ปีเนี้ย นะครับ202 2022 2021 ถ้าเป็นเดือนมกราคมแผนก HR นะครับ มีคนออกกี่คนนะครับ สามารถเลือกดูข้อมูลตรงนี้ได้เลย เป็นกราฟเปรียบเทียบในเชิงวิเคราะห์นะครับ อย่างเช่น ผมจะลองวิเคราะห์ให้ดูนะครับ อย่างเช่นเนี่ย เราจะเห็นว่าปี 2021 เนี่ยพนักงานออก 13 คน นะครับ พนักงานไม่เขียนใบลาออกนะครับ 7 คน เขียนแค่ 5 คน แสดงว่า พนักงานที่ไม่เขียนใบลาออกเนี่ย มากกว่าพนักงานที่เขียน นั่นแสดงว่า เรื่องของการลาออกเนี่ยไม่ถูกกฎเนี่ยค่อนข้างเยอะ ท่านต้องกลับไปทบทวนแล้วว่าจะทำยังไงให้พนักงานเขียนใบลาออก ก่อนที่จะลาออกหรืออยู่ดีหายไปเลย นะครับ เหมือนกันนะครับ ดูตรงนี้นะครับ พนักงานทดลองงานกับพนักงานประจำ พนักงานทดลองงานออกมากกว่าพนักงานประจำแสดงว่าพนักงานที่เข้ามาใหม่เนี่ยก่อนจะผ่านโปรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น หัวหน้างานสิ่งแวดล้อมหรือ ปัญหาอื่นทำไมเขาถึงออก นะครับ พนักงานประจำออกตั้ง 5 คน อันนี้โน้ตฮาวก็กำลังจะหายไปนะครับ กลับมาดูที่สัญชาตินะครับ จะเห็นว่าคนไทยออกเยอะที่สุด ก็ต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับกราฟมันจะบอกเชิงวิเคราะห์แบบนี้ครับ ลองดูนะครับ ติดปัญหาตรงไหนยังไง โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ